มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
อยู่กับยอดมวยมนุษย์ลูกโป่งครับยอดมวยพระประธานสวัสดีครับน้องชายเขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์
ครับ
เป็นไงมีรายการยังยังครับน้อง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลยโอ้ยร่างกายก็ถือว่ายังแจ๋วอยู่เลยนะเนี่ย
ก็ทำร่างกายอยู่ตลอด
ไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวใช่ไหม หยุดนานแบบนี้พิกัดน้ำหนักมีปัญหาไหมขึ้นมาบ้างไหม
ก็ก็ขึ้นอยู่ครับ
เยอะไหมขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะไหม
ก็ไม่เยอะมากครับ
ไม่เยอะ พร้อมเมื่อไหร่ครับพร้อมขึ้นรายการเมื่อไหร่ตอนนี้
ก็พร้อมแล้วครับ รอแม่เอ๋
เราไม่เอ๋สั่งการมาก็คือเรียบร้อยเลยก่อนหน้านี้ไปซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้กลับมาปักหลักซ้อมอยู่ที่จิตรเมืองนนท์ละ
ครับ
ก็อยู่ยาวๆเลยตอนนี้
ครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่โควิดเล่นงานวงการมวยทำให้รายการชกของเราเนี่ยหายไปโดยปกติแล้วก่อนหน้านี้ก็แทบจะไม่มีรายการอยู่แล้วนานๆจะได้ชกทีโควิดเข้ามาก็ทำให้นานอีกกว่าจะได้ชกท้อบ้างไหมน้อง
ก็ ก็ไม่ครับ ก็รอวันที่มวยจะกลับมา ก็
อืมตอนนี้เราก็
ก็ ก็ดีใจแล้วครับตอนนี้
มวยกลับมาแล้ว ในใจมีไหมครับว่าอยากจะขึ้นครั้งแรกในรอบหลายเดือนกับใครคาใจกับใครไว้บ้างไหม
ก็ ก็น่าจะเป็นคมตัดครับ
คมประตักล่าสุดที่ชนะใช่ไหม
แพ้ครับ
เอ่อที่ชนะสงขลาใช่ไหมเราพลาดแพ้เขาไป วันนั้นแพ้ตรงไหนจำได้ไหม
ก็
นิดเดียว
ก็ชิงจังหวะกันแล้วครับ
เป็นเป็นการชิงจังหวะกัน
เขาแข็งแรงครับ
อืมวันนั้นเราแพ้ไปเสียดายไหมวันนั้น
ก็ ก็เสียดายครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ที่อยากจะเจอกัน
ก็ ก็แล้วแต่แม่เอ๋คุยเลยครับ
แล้วแต่เลยใช่ไหมในส่วนของเราตอนนี้เนี่ย น้ำหนักที่เราคิดว่าจะกลับมาชกครั้งแรกได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ร้อยยี่สิบแปดร้อยถึงร้อยสามสิบครับ
ร้อยยี่สิบแปดถึงร้อยสามสิบก็สองสองเขาเรียกว่ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเวทไว้ก่อน
ได้ครับ
แต่ว่าดูการซ้อมไปเรื่อยๆก่อนถ้ามันโอเคกว่านี้ก็คงน่าจะขยับได้ก่อนหน้านี้เราชกน้ำหนักอะไรบ้างก่อนโควิดมาเนี่ยที่ชกไว้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะที่เรากำหนดไว้
ก็ ร้อยยี่สิบหกถึงร้อยยี่สิบแปด
โอ้โหร้อยยี่สิบหกถึงร้อยยี่สิบแปด เหนื่อยไหมครับเวลาชกแต่ละครั้งเนี่ยต้องต่อน้ำหนักด้วยบางทีก็ปีนไปต่อยน้ำหนักคนอื่นหรือบางทีก็ต้องบีบน้ำหนักตัวเองลงมา
ถ้าปีนขึ้นไปเหนื่อยกว่าครับ เพราะว่าเจอแบบตัวใหญ่แล้วอาวุธ อาวุธแรงกว่าที่เราจะรับไหว
อืม แล้วถ้าบีบลงมาล่ะ
ถ้าบีบก็ไม่เป็นไรครับ พอเย็นมาเราก็พองขึ้น
ฟื้นอืมก็คือถ้าถ้าถ้าเลือกได้ก็คือขอลดลดดีกว่าเพิ่มใช่ไหมดีกว่าเพราะว่าแรงปะทะด้วยอะไรด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
เป้าหมายการกลับมาครั้งนี้ของวงการมวยเราขีดเส้นไว้ตรงไหนบ้างครับเพราะว่าหลายๆคนก็ประกาศเลิกไปบางคนก็ท้อแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยส่วนตัวเราเป็นไงครับ
ก็ ก็ขอรักษามาตรฐานก่อนแล้วกันครับ
ครับ
ก็เรื่องรางวัลเดี๋ยวก็ดูว่ากันอีกทีครับ
อยู่ในใจไหมมีอยู่ในใจไหม
ก็ ก็ ก็ขอชกบ่อยๆยังไงก็น่าจะได้ลุ้นครับ
อืมคือถ้าได้ขึ้นรายการต่อเนื่อง
ใช่
รางวัลต่างๆมันมันน่าจะเป็นผลพลอยได้ที่ตามมาอ่ะสุดท้ายบิ๊กแฟนคลับ เอฟ ซี คิดถึงเรามากมีอะไรจะพูดถึงแฟนคลับนะครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ฝากแฟนคลับค่ายจิตรเมืองนนท์ช่วยเชียร์ช่วย เป็นกำลังใจให้เขี้ยวพยัคฆ์ด้วยครับ เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ครับผมน้องขอให้ขึ้นรายการไวๆครับผม